ไอ้เป็ด
ตีขึ้นตรงไหนวะตรงเนี้ยขึ้นยาก
นะลุง
วะ
หลังธนาคารนี่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นที่เหินกัน
ครับอยู่ครับอยู่นี่เนี่ย อยู่ผมอยู่เนี่ย
นึกว่าโดนหามเข้าโรงพักซะละ
อะไรวะ
ใครมาเป็นทำตัวกุ้งเต้นวะคนขับแท็กเนี่ย
อันนี้พาเพื่อนไปเผาได้ไหมครับพี่
มีอะไรไหมล่ะ
ไม่ได้ศาสตร์มึงมาขึ้นไหมไอ้เหี้ยเหม็น
อ้าวลุงเหรอไม่รู้ผมรู้ว่าคนขับเล่น
ได้เนี่ยผมทำไม่ได้เนี่ยพี่บ๊อบยังไงเนี่ย
กูก็ไม่รู้รถมึงหรือเปล่าเป็นเพราะรถหรือเปล่า
ใช่ตูดมันหนา
ไฟข้างล่างอ่ะจะเปิดฮาคิไม่ ไอหมวกแก๊ปสีขาวนะครับถ้าผมตายช่วยผมด้วยเดี๋ยวผมเปิดฮาคิให้ ที่ตำรวจเหลืออีกหนึ่งลูกใช่ไหมใครอยู่
ตำรวจพี่
ของคอมใช่ป่ะอยู่
หายไปไหนวะไอ้เหี้ย
บ๊อบเอาฮิวมาให้ผมไหมล่ะ
อะไรนะฮิวมันกิฟไม่ได้มันกิฟกันไม่ได้นี่
ได้เก็บได้อยู่เป็นโพส
ต้องให้ดีซีอ่ะต้องให้ดีซี
งั้นกูเล่นตรงนี้ก็ได้ไอ้เหี้ยกูเล่นมุมนี้ก็ได้
เก็บได้พี่บ๊อบเก็บได้
พี่วินเทจอยู่ไหนนะ
ไอคอมไอคอมมาเอาหน่อย
พี่ผมจอคุยนะอีก30 วิพี่
พี่บ๊อบอยู่ไหน
เนี่ยกูอยู่กลางถนนเลยเนี่ยลงมาดิ
ผมมาส่งต้าตะกี้เขาอยู่แถวเผานะแต่ว่าเขาไม่ได้ตามพวกผมมา
ตัวกับไอคอมนะ
เพื่อนใครแคสไหม
มาแล้วนะพี่เมื่อกี้แคสมา
วอนแล้วเนี่ย
ถ้ารู้ว่าไม่ไหวแล้วพยายามขึ้นรถเลยนะเว้ยต้องแก้เกมไม่ขาดนะ
มีเขาไม่ไหวมีไม่มีปิดตัวชุบหมดจบอุ้มต่อ
ห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูดคำว่าไม่ไหวเด็ดขาดห้ามพูด
บ๊อบเยี่ยม
ถูกห้ามพูดคำต้องห้าม
ไปโอ้ ชิวๆนิวยอร์กเลย
ไม่มีรี่ไหนที่ไม่ไหวอะครับบัฟจนคอพังอะ
เมื่อกี้พี่พูดถึงอะไร
เนี่ยแข่งเสร็จแล้วตีน้อยต่อ
คิดว่ามึงเบะไง มึงเบะไง
เบะอะไรใครเบะ
เสียงได้ยินเสียงเมื่อกี้ไปสนามบินได้ยินเสียงไอ้จุกอะเสียงมาแล้ว
แรกกับเมมให้ไงก็ตีเป็น10 กว่าตัวเมมไม่แล้วอ่ะ
ไอ้มึงต้องพูดด้วย
แล้วมันองไม่ลงไง
ลุงต้องเบี่ยงอ่ะ
แต่ลุงถ้าเล่นลุงเล่นบนพื้นให้หน่อยนะลุง
อยู่ไหนอยู่บนหลังคา
แบบว่าแบบเอารถอยู่ติดพื้น เล่นสไตล์ลุงอ่ะที่แบบว่าสั่งเพื่อนอ่ะหลังไฟอ่ะหรือหน้าไฟก็ได้
หมดเลย
ดูดาจากพี่ตี
ระวัง โดนยิงตกนะมันวิ่งมายิงมึงตกเลยนะมึงอย่าไปยืนอยู่งั้นเฮ้ยใครวะเนี่ย
ขึ้นตึก
พี่จูระวังพี่
อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาท save ตัวเองไว้ก่อน
ถ้าเล่นบนนี้ต้องกินยากันนะ
ไม่คนเราดู
เด็กกินยากันมันก็ยิงเด็ก จะได้ไม่เสียเวลาลง
รถน้อยวะ
ไม่นั่งสองเยอะ เดี๋ยวกูดูนะ นั่งสองเยอะ หรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยแต่มันก็น้อยจริง
มึงถามดิอยู่ตรงนี้หมดแล้วใช่ไหม
ปานครบยังใครไม่มา
อันนี้เราอยู่ตรงนี้กันหมดแล้วใช่ไหมมีใครอยู่
ทำไมมันดูน้อยๆจังวะ
ใช่ไหมลุงผมก็คิดอยู่
ทำไมมันดูน้อยๆจังอ่ะ
มีใครไม่ได้อยู่ตรงนี้ปะ
พี่ออกมาเลยดิใครอยู่ใน
มึงออกมาได้ปะมึงออกมาได้ปะ
มาเอามันบุกอยู่แล้วผมว่ามันบุกอยู่แล้วไอ้ชักอ่ะ ที่มึงส่งโลยแม่งบ้างดิไอ้ที่มึงส่งโลยมันบ้างดิเราไปตาม โอ้ติ๋มเก้อ
มันมาเยือนบ้านเรามันก็เท่านี้แล้ว
มันถามไอ้วิลลี่ให้ครับ
ไอ้ไงมันก็ต้องบุกถ้าไม่บุกมันก็ไม่ชนะมันต้องบุกอยู่แล้ว
คือเราถือไพ่เหนียวก้าเราอยู่ตรงนี้แหละ
ยอมมันยอมเพราะว่าอย่างลืมว่ามันไม่รับคะแนนแค่ที่บ้านนี้รับบ้านมันด้วย
ไงเราก็จะไปตบบ้านมันด้วยไง
ไม่เป็นไรเราชนะในบ้านมันได้สูตรไม่เราชนะไม่พี่ตีผมมองแค่เฟสว่าเราชนะในบ้านพอพี่ มันเรื่องของบ้านมันก็เรื่องของบ้านมันเอาบ้านเรา
นะเอาอีกแล้วนะ
ครับผม
ชิว
เขาบอกว่าไอเนี้ยผมโทรไปหาวิลลี่วิลลี่บอกว่า นัดไฟไม่ต้องบอกว่าอยากมันดันมาอยู่กระดาษตี
เท่าไหร่อ่ะ38หรอไอสองหรอ หายวะ
ใครหายอ่ะ
ใครหายไหมครับ
1 2 3นับดินับดินับดิกี่คนวะ ใครอ่ะนับดิ
ครับ
ในวอลอ่ะ
มี39อ่ะผมนับได้อ่ะ
เฮ้ยหายไปไหนอ่ะ
ได้ยัง
ให้หายอ่ะ
เร็วอยู่ไหม
ไม่อยู่ด้วย
อยู่
ไม่หายวะ มึงลืมนับตัวเองเปล่ามึงนับตัวเองยัง
นับแล้วพี่
ไม่มีนะ
ว่าไอ้ดุยวะไอ้ดุยอยู่ไหมเนี่ย
ว่าไงดิกูไม่เนี่ย
ไอ้บ๊อบอยู่ปะไอ้บ๊อบอ่ะไอ้บ๊อบออกวอลไปปะ
มีกูเปล่า
มึงนับใหม่ดิ
ผมไปเยี่ยวโอ๊ย
ตะกี้มึงออกวอลปะไปเยี่ยวอ่ะ
รอจะหลับปะเนี่ย
ออกเยี่ยวออกไปวอล
มึงนับใหม่ดิมึงนับใหม่ดิมึงนับใหม่ดิ
ครับ
39ครับนับได้39
อ้าว
นับตัวเองยังนับตัวเอง
มัน38อะในเนี่ย
ไอ้กี้คนเข้ามาเนี่ยหนึ่งสองนับ
เนี่ยน่าจะครบละตะกี้คนเข้ามา
ไอ้แฟงออก
ใครเข้ามาตะกี้ใครเข้ามา
ผมครับลุงผมครับ
แล้วมึงออกวอทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์ เขานับคนอยู่ไอ้เหี้ย
วัน
มึงเป็นอะไรมึงฟังเพื่อนไม่ได้อะ
อยู่เฮียอะไรไม่รู้
40ครบครับ40
ยังไงเนี่ย ไอ้บ้า มึงชอบไปอยู่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมจุดตรงนี้ก่อนจุดตรงหน้าจอก่อนว่ามันเท่านี้
ก็ไปหา
ไม่ขีดจอไปดิเจ๊น้ำเนี่ย
เออเนี่ยกูขีดจริงก็ได้
ไอ้ดิว
นะ
มึงได้ดูไหมเชลซี
ไม่ดูเลย
รถที่มันออกได้
ไม่มีนะเพลงนี้ไม่เคยฟัง
มันตีสองลูกอะ
ภาษาเนี่ย
2-3 ไป 4-3 อะ
ภาษา
เหนือเตมาลาภาษาเนี่ย
ภาษาเหนือบ้าน
เตมาลาเปล่า
มันอะ
ไม่ใช่สัมมาลาเทมาลาสัมมาลาสัมมาเทมา
เอาพี่
ใครสวดพันยักษ์วะ
ท้าดิแฟง
ออกวอดิพยายามจะออกวออย่าอินดี้ดิมึงฟังเสียงเพื่อนดิ ไม่ได้นัวอะไรขนาดนั้น
ห้ามไม่ได้หรอก ชีวิตกะ เขาอินดี้กันอยู่แล้ว ใช่ไหมเพื่อน
เพื่อน
ครับ
ชีวิตพวกเราอะมันอินดี้กันอยู่แล้วเนาะน้อง อยากจะออกก็ออกอะ อยากจะเข้าก็เข้า
ถ้าเล่นก็เล่นแค่ตรงนี้นะเว้ยมึงจำไว้นะเว้ย feeling เล่นอ่ะมึงยึด position
กูด้วยนะปลุกกูด้วยนะปลุก
ไม่ต้องไปไหนนะเว้ย
ตรงกลางนะตรงกลางนะเล่นพยายามเล่นตรงกลางนี่นะสมมติถ้านัวกันเนี่ยตรงแถวตรงที่กูอยู่ข้างหน้าเนี่ย
รู้ไหมมึงรีกันไวๆไม่มี
อย่าไปเล่นตรงนี้นะอย่าไปเล่นมุมนี้นะเนี่ยมุมเนี้ยอย่าเล่นนะมุมที่กูขับรถมาอย่าเล่นนะเล่นมุมนี้นะเพราะเพื่อนปืนข้างบนมันจะได้ยิงได้มึงเห็นปะ ถ้ามึงไปนอนตายตรงนั้นเท่ากับว่าคือ
กลางถนนเป็นหลักใช่ไหมลุง
ตายฟรีนะ
ไอ้บ๊อบกับลุงอะครับเราเล่นปืนใช่ปะมันจะมีปืนมันแอบไปอยู่บนลานสเก็ตอะ ไปยิงมันด้วย
ผมอยู่ไอ้ข้างบนเนี่ยพี่
อยู่สองฝั่งก็ได้นะพี่
ปืนมันยิงลานสเก็ต กูขี้เกียจยิงปะทะกับมันสองฝั่งอะนะ
แก้อะไรไม่ได้
มันก็จะเดือดอยู่เหมือนกัน
มันกินยากันอะต้องให้ปากหลาไปรวมมากกว่า
ไปแล้วกันทั้งนั้น
เรามี
ไม่ยิง
ไม่เดี๋ยวจะพยายามเดี๋ยวกูพยายามไล่แทงมันให้
ลุงแต่งไฟดีกว่าลุงแต่งไฟดีกว่า
มันไม่น่าจะมา มันไม่น่าจะมาหรอกกูนอนแล้วเซิร์ฟน้อง
ถ้าเราไปหามันแล้วมันเซตเมืองบนเหมือนเดิมเราก็เสียเปรียบนะผมต้องบอกแบบนี้ก่อนถ้าจะเอาหวังผลน่ะ แต่ถ้าจะเอาสนุกสะใจก็ทิมได้หมดทุกที่
ไม่ถ้าจะเอาก็เอาครึ่งครึ่งได้ครึ่งครึ่งอ่ะ
ใช่ถ้าครึ่งครึ่งอ่ะก็แฟร์ แต่ถ้าจะเอาผลเลยชนะเลยเนี่ยต้องตรงนี้
รอก่อน
พี่อยากเล่นมูดไหนอ่ะพี่ก็บอกผมแค่นั้นแหละ
ทำให้เต็มที่น้อง
แล้วบุกไปกี่ไฟนะ2 ไฟเหรอเซิร์ฟ
นะลุง
เราบุกไปกี่ไฟ2 ไฟปะ
ไว้บุกตั้งแต่เริ่มเลย
ผมไปค้าเปียกันข้างล่างนะพี่
แบ่งเพื่อนก็ได้มั้งบ๊อบ สำคัญอยู่นะถ้ามันมาไวเลยทำไง
คนดูนะมันน่าจะเป็นไฟท้ายแล้วป่ะคนดู
เอาไอ้ตัวสองเลยนะมึงขอคนละขวดมึงขอคนละขวดมึงขอคนละขวด
ออกคุก
มีบ๊อบเข้ามาในตลาดดิพี่เมาส์ของผม
ไม่มึงเอา2 ขวดเลยบ๊อบมึงขอกิน1 ขวดแล้วขอ
มันไหลยาวอ่ะหมายว่ามันไหลยาวอ่ะ
เอาจะผมไปสองเลยไหมล่ะ ผมไม่ได้กินเลยพี่วิ่งชุบ
กรณีเชิญดีกว่า
คือถ้าแต้มในบ้านมันได้เยอะปะแต้มในบ้านอ่ะถ้าเราได้แต้มในบ้านเราอ่ะได้เยอะใช่ไหม
ชนะแค่สาม
นับเออนับเออ
นับเออหรอ
นับเออในบ้านใช่ปะ
ใช่ใช่
แต่นอกบ้าน
แต่มันต้องมันแบบนี้ก็คือถ้าเราชนะในบ้านใช่ป่ะถ้าเราไปชนะบ้านเขาถึงหนึ่งเออเราก็ถือว่าชนะลุงเข้าใจป่ะ แต่ถ้าเราไปบ้านเขาเราแพ้เขา100 เออเขาชนะ
อ๋อแต้มได้เสียไงหักลบกัน
เสียได้เสียแต่ตอนนี้เรา
แค่ให้มากกว่าเราที่อุ้มแค่นั้นแหละ
เออใช่
ก็ชนะแล้ว
ไม่สมมติเราอุ้มที่นี่10 เคสเราไปที่นู่นสมมติเราเออ100 เอออย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะ
เราแพ้
เราแพ้เหรอ
ได้เสียไง
แล้วแพ้แล้วเสียคะแนนด้วยอ่ะ
แต่มันมีวิธีเล่นอยู่ถ้าไปแล้วพี่จะไปน้ำลายยืดอย่างเดียวเลยเหรอ
สบายเราฝึกได้
เราไม่ฟังผมเราถ้าเราไปนู่นใช่ไหมเรามีเนี่ยเรามีแต้มต่อที่นี่ใช่ไหมเราไปนู่นเราก็เล่นรอได้เข้าใจปะเราทำทุกอย่างได้เรา
จบนี่ไปต่อไวลิสที่ซ้ำเลยแล้วไปเล่นเลยตีแก๊งขึ้นแก๊งแล้วก็เล่นเลยหนึ่ง story จบ
ไม่แล้วอาวุธอะ
ความใหม่
อาวุธไหนเล่นพี่
ไหวหรอกพี่
อาวุธก็ขอ
ได้
เอาบัตรเปล่าป่ะ
ได้เหรอ
ขอทาน
ซ้อมเมืองเขาได้ไหมเนี่ยแบบให้ไปซ้อมขอดี
เอาไงชนะเนี่ยชนะให้ได้ก่อนผมมีแผนให้เล่นพี่ไปนู่นอ่ะไหวเชื่อผม
ก็ขอของเขานี่ได้ปะซ้อม
ขอซ้อมได้นะเหมือนขอซ้อมเหมือนเขาขอซ้อมอ่ะ
น้องไม่ซ้อมกับเขา
ไม่มึงซ้อมสตาร์ทาว work สุดซ้อมสตาร์ทาวอ่ะได้มึงชนะพวก MD หรือว่าอะไรอ่ะแค่นี้ก็ได้แล้วเว้ยมึงขึ้นไปเสมอเขามึงได้หลายมึงก็เล่นได้แล้ว
ที่นู่นมันตีอุ้มออกใช่ไหมพี่
ใช่มันตีร่วมออกเหมือนสตาร์ทาวนั่นแหละเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงตรงนู้นเลยมึงเอาตรงนี้ให้ชนะก่อนมันยังไม่มี
เอาตรงนี้ให้ชนะเนี่ยเอาง่ายๆถ้ามึงชนะในบ้านไปบ้านเขามึงได้เปรียบ ก็คือมึงไม่จำเป็นต้องบุกด้วยซ้ำอ่ะเล่นตามสไตล์เราได้เลย
กระทืบหมดเอามัน
ปากแห้ง
เอาแค่ตรงเนี้ยให้ผ่านก่อนเว้ยมึงทำถึงมึงไปที่นู่นมึงชิวเนาะ
เอาตรงนี้ก่อน
บอกให้
เราจะไปแพ้ที่อื่นได้แต่ในบ้านไม่ใช่แพ้อะไม่ใช่โรสอะต้องวินเว้ยในบ้านอะ
อย่าลืม step นะวิธีเล่นอ่ะกระสุนก่อนเขาไม่บุกหรอกไอ้เซิร์ฟ
อะไรนะลุง
เขาไม่บุกหรอกไปครึ่งครึ่งกลาง
ไอ้ก็หมายถึงว่าถ้าลุงไม่ก็ฟังเนี่ยถ้ามันมีอยู่3มูดไงก็คือทีมเขาตรงกลางแล้วก็รอถ้ารอก็โอกาสถ้ารับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็รอเนี่ยโอกาสชนะ 80% ถ้าตรงกลางก็ 50-50 โดนกันได้
อีกแล้ว
ดูเปื่อยคนดู
บุกอะแพ้ผมบอกให้บุกแพ้แน่นอน
ไม่บุกกลางก็บอกว่ากลางนี่ไงไอ้เหี้ย
มันดิมันมาปะล่ะ
มาไหมล่ะมึงเห็นมันมาไหมล่ะ
หมายถึงว่านัดมาตรงกลางมันมาปะล่ะ
ไม่มึงก็เคลื่อนไปก่อนดิเดี๋ยวมันก็มาเอง
ครับผมว่าไงพี่วิลลี่
กันโยมอย่าทะเลาะกัน
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
อาตมา
สนามบินล่างเขาบอกไงอยากมันดันมาเขาโทรมาหาผมอีกแล้วน่ะ
เอาเป็นล่างเหรอเอาชื่อว่าเมืองบน
หลวงพี่ตีห้ามเลยดิ
ถ้ามันอยู่ลานโล่งก็เล่นอ่ะแต่ถ้ามันอยู่บนตึกกูไม่เล่นอ่ะเอาไปดูก่อนก็ได้ไปมูไปสนามบินล่างไปมาไปแบบเดิมเล่น
ไป
แต่ถ้าอยู่ตรงตึกโกดังไม่เล่นนะถ้าอยู่ในโกดังไม่เล่นนะ
อย่าเมอมาหน่อย
ก่อนถ้าอยู่ในโกดังไม่เล่นนะ
มีใครเหม่อเปล่าดูเพื่อนด้วยนะ
ไอวิลลี่บอกว่าอยู่สนามบินล่างครับ
เดิมเลยปะเนี่ย
ไข่วะข้างหลัง
โทษ
วิลลี่ด้วยเล่นง่วงจัด
รอเพื่อนด้วยนะเพื่อนที่อยู่บนตึกยังไม่ลงมาเลยใจเย็นก่อน
ลงมาหมดแล้ว
ที่เล่นเหมือนชุดเครื่องนอนซาตินเลยว่ะ
น้องฮาคิ
รถประชาชนชนพังเลย
มันเสียเปรียบไว้ผมว่าเลเวลล่างตำรวจมันเข้าง่ายเลย
คนดักง่าย
เดี๋ยวรอบนี้มันสไปแท็บแล้วเนี่ย
อะไร
แยกไปไหนเนี่ย
มานางเข้าเดิมนะหน้าสนามบินด้านซ้ายนะเข้าซ้ายนะเข้าซ้ายนะไปซ้ายนะ
มันอยู่หน้าผมเลย
ไอ้บนเนี่ยสเตเดียม
เออมันนี่หว่าเนี่ยผมบัมแม่งก่อน
ไม่รู้อ่ะ กูไม่
เข้าไปลงเข้าไปในประตูอ่ะ
เคย
โอเคมันรู้แล้วว่าเรามา
มันรู้ละมันอยากไปไหนปะ
รอเพื่อนรอเพื่อนไปที่เดิมไปรอที่เดิมไปรอที่เดิมรอหน้าประตูก่อนรอหน้าประตูแป๊บนึงรอหน้าประตูแป๊บนึง
รอหน้าประตู
ประตูซ้าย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 
มีใครยังไม่ถึงไหมครับ
เฮ้ยระวังปั๊มระเบิดนะไอ้เหี้ยไปรอในโกดังดีกว่าโกดังนี้ดีกว่ามาเข้ามาโกดังนี้ดีกว่า
ไม้หมดนะไม้หมดนะไม่มีใครแคสไม่มีใครหลุดนะเว้ยน้อง
อย่าเหินมั่วนะมึงขับดีๆนะอย่าเหินนะมึงเห็นปั๊มป่ะไอ้สัตว์ ถังน้ำมันน่ะ
ทำดีๆทำดีๆนะทำดี
ยิงถังอะครับ <laughs> ถังมันรั่วนะ
ที่เดิมเลย
ใครยังไม่บาร์ใครยังไม่บาร์ครับใครยังไม่บาร์ ใครยังไม่บาร์บอกหน่อย
กลางคืนนี่มันเป็นเวลาของปีศาจนะกลางคืนพอดีเลย
เฮ้ยใครยังไม่มา
เฮ้ย
ยังไม่มาไหม
ไม่มีใครตอบว่าครบแล้วนี่ไง
เจอเคลื่อนเองนะ
ทะเบียนใครอ่ะ871อ่ะเป็นแท็กอ่ะ
ไอ้กู831
โอมพี่อยู่ไหน
ที่เดิมไปเซิร์ฟลานโล่ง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 เนินบนเนิน
เรามีใครไม่มาบ้างบ้างพูดดิ
พี่บ๊อบอ่ะ
ใช้เบลเลอร์กูอยากใช้แท็กอุ้มอ่ะ
อ๋อโอเคพี่
น่าจะครบนะ
ไม่มาบ้างไหมครับมีใครไม่มาบ้างไหม
กำลังเพิ่งเข้าประตู
รู้เรื่องนะเอาเล่นสไตล์เดิมนะเว้ยข้างหน้าค้ำข้างหลังคอยนะเว้ยมึงอย่าบั๊มมั่วนะ ยืดหาฟังจุดที่พี่จะบอกให้ลง
ที่เดิมเลยนะพี่
เออมาเล่นเหมือนเดิมก็ไปเล่นเหมือนเดิมมา
ไม่ต้องรีบนะเว้ยใจเย็นนะเว้ย
ใจเย็นใจเย็นรอเขาลงก่อนเราไม่ลงก่อนเราลงพร้อมกันฟังแค่นี้ไป
มานะถ้าเขาลงถอยกลับมาไม่ใช่ลงกับเขานะ
ใช่ใช่ กดมันคอยได้ กดมันคอยอ่ะ จริงกดมันให้มันกินยากันให้หมดแล้วค่อยลงก็ได้นะ
เคลื่อนเหมือนกันนะ
อันนี้เขาจะแก้มือเหรอครับ
มันชนแล้ว
มันชนนะมันชนนะแพ็คขึ้นมาหน่อยแพ็คขึ้นมาเพื่อนหน่อย
แพ็คมาหน่อยแพ็คมาหน่อยเพื่อนแพ็คมาหน่อยแพ็คมาหน่อย
แพ็คมาหน่อยหางรถน้ำถอยทำไม
แพ็คมา ต่อยมาข้างหน้าต่อยมาต่อยมาที่เรารถมาเรื่อยๆรถมาเรื่อยๆรถมาบัฟไป
ฟังเพื่อนฟังเพื่อน
เพื่อนเพื่อนฟังเพื่อนฟังเพื่อนกลับมา
ต้องเล่นตรงเพื่อนเพื่อนตกเล่นตรงเพื่อนหน่อย
ฟังเพื่อนหน่อยฟังเพื่อนหน่อย
เพื่อนตกหน่อย
เพื่อนตกครับเพื่อนตกตรงกลางเพื่อนตกตรงกลาง
เพื่อนตกเพื่อนตกเพื่อนตก
มาลงต่อยมาต่อยมาเฮ้ยข้างหน้าพยายามต่อยมาโดดมาต่อยไปต่อยไป
วิ่ง
มาวิ่งมาวิ่งมาไอโยวิ่งกลับมา
ลงลงลง
ปืนมัน
หน้าไหนกูข้างหน้า
เต็มนะปืนมันเต็ม
กูข้างหน้าหน่อยกูข้างหน้าหน่อยมา
ลงลงขับข้างหน้าหน่อยขับข้างหน้า
กลางบัฟเลยครับกลางบัฟเลยกลางบัฟคำหน้าคำหน้าเพื่อนคำหน้ารับหน่อยรับหน่อยกลางเข้ากลางเข้ากลางไม่ต้องวนเข้ากลางเข้ากลาง เพื่อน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 
กูชูบอดี้อยู่กูชูบอดี้อยู่
กูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่เด้งเด้งเด้งชุบ
ไอ้ตัวเหี้ยหัวเหี้ยจากมุมหัวไป เลยตรงกลางเลยตรงกลางเลยตรงกลางเพื่อน เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
แฟมรีเพื่อนอีกแฟมรีเพื่อนอีก แฟมรีเพื่อนอีกแฟมรีเพื่อนอีกแฟมรีเพื่อนอีก ไอ้โง่ไอ้สัตว์แฟมรีเพื่อนอีกแฟมรีเพื่อนอีกแฟมรีเพื่อนอีกให้เพื่อนนอนแฟม
ตาย
ชุบอีกตรงกลางอ่ะชุบอีก
ทำไรโง่โง่
ชุบโยมชุบโยมชุบโยมพี่ชุบโยมชุบโยมชุบโยม ไปพี่จะได้
เป็นมีด
ชุบเป็นมีดชุบเป็นมีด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  ตาย แฟนเป็นมีเพื่อนแฟนเป็นมีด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 
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนด้วยแฟมแฟม ไอ้เหี้ย กระจอกกระจอกไอ้เหี้ย น่าเบื่อชิบหายเล่นน่าเบื่อชิบหายควายกระจอกเหมือนเดิมเลย ควาย ไอ้นี่ทำได้ไอ้ตัวหิวแสงตัวหิวแสง ตัวหิวแสง
ไอ้เหี้ยเล่นอย่างนี้กลับบ้านไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เล่นน่าเบื่อจัดเล่นน่าเบื่อจัดเว้ย ไอ้เหี้ยเล่นโคตรกระจอกไอ้เหี้ย
เอาไหมผมได้นะ
ไอ้เหี้ยรถหายแกไอ้สัตว์ รถแม่งชอบหายว่ะ เฮ้ยนี่กระปิกกระปิกแล้วไฟหน้าลองกระปิกกระปิกแล้ว
พาหน่อยดิ
โลพาหน่อยพี่โลพาหน่อย
ขึ้นมาน้องชายพี่ซ่อมก่อน
ใจเย็นฮาคิเรา
ไล่ช่วยด้วย
ไม่ได้นะ
นี่กลับมาเปิดฮาคีได้กลับมาเล่นตรงฮาคีได้
เดี๋ยวผมโดนตลอดไล่อยู่ครับผมโดนตลอดไล่อยู่ครับ
ออกมาจากวงก่อนอย่าให้นัวอย่าให้
ได้พี่เดี๋ยวเปิดฮาคิกลับมาได้กลับมาได้กลับมาได้เดี๋ยวเปิดฮาคิ
กลับมาใครโดนกลับมา
ตำรวจดีตำรวจดี บอกได้อยู่
มีอาชีพป่ะมีอาชีพป่ะ
กลับมาได้พี่กลับมาได้
ฮาคิมีนะ
มาเปิดหาคีหน่อย
เอออาชีพหน่อยปะเปิด
ตำรวจน้อยอยู่นะพี่ตำรวจน้อยอยู่นะ
รีบออกรีบออก
รีบออกเก็บไปใช้ก็ได้นะเก็บไปใช้ก็ได้นะออกได้
ไอ้คีหรือเปล่าครับตรงนี้
ได้อยู่ออกได้อยู่
โอ้โหได้ระเบิด
ขอรถหน่อยขอรถหน่อยเฮ้ยรับเพื่อนหน่อย
อยู่สเตเดียมอ่ะได้ยินเสียงปืน
เฮ้ยรับเพื่อนหน่อยมึงต้องมาเปิดว่ะเพื่อนโดนว่ะเพื่อนโดนว่ะ
มาเปิดไฮคีตรงนี้หน่อยดิเพื่อนโดนนั่นเนี่ย
ปืน
เพื่อนโดนว่ะมาเปิดว่ะ
ปืน
มาเปิด
มาเปิดมาเปิดหลายเคสอยู่กลับมาเปิด
คอมบ้าไอคอมบ้า
ใครมาเปิดกลับมาเปิด
ลูกไปลูกไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
ใจเย็นอย่าชนกันใจเย็น
เปิดไหม
ออกได้ยังออกได้หมดยังออกได้หมดยัง